องนัทค่ะ
น้องนัทนะครับจาก อุบลราชธานีนะฮะเขตช2นะครับ
ค่ะเธอให้คำจำกัดความสำหรับตัวเธอว่าสวยเด็ดเข็ดฟัน เธอเป็นอนาคต นะคะที่บอกว่าโลกเราเนี่ยมีขยะเยอะแยะมากมายนะคะไม่สามารถหาวิธีทำลายได้หมดดังนั้นต้องหาวิธีกำจัดโดยนำมาตัดเป็นเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ถ้าไม่อยากให้อนาคตเป็นอย่างนี้ก็ต้องช่วยกันลดวุฒิภาวะนะคะลดถุงพลาสติกค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะคุณศิริวิทย์ชัยอรุณตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะน้องนัทค่ะ
น้องนัทครับ หมายเลข2น้องอุ๊จากการไฟฟ้า เขต3ภาคกลางนครปฐมครับ
น้องนิชาดาวงเรืองจากการไฟฟ้าสาขาอำเภอไทรโยค กาญจนบุรีก.3 เธอบอกว่า ชุดเนี่ยได้มาจากริบบิ้นค่ะเหลือจากการห่อของขวัญนำมาประดิษฐ์เป็นลูกเต๋าเพื่อใช้ตกแต่งชุดและเครื่องประดับต่างๆแนวคิดได้มาจากการห่อของขวัญที่เหลือใช้นำมาประยุกต์ใช้ค่ะเพื่อใช้เป็นช่อดอกไม้และชุดที่เธอสวมใส่
ลำดับต่อไปหมายเลข3น้องจุ๊บแจงนางสาวอัมพรศิริรัตน์หอมสุดครับ จากการไฟฟ้าเขต2ภาคเหนือพิษณุโลก
น้องจุ๊บแจงบอกว่าวันนี้มาในชุดเหลืองหางขาวจัดเป็นยอดไก่เป็นสัญลักษณ์ ของดีของประจำจังหวัดพิษณุโลกค่ะเหลืองหางขาวเป็นไก่ที่สมเด็จพระนเรศวรนำไปชนกับพระมหาอุปราชาจนได้รับชัยชนะดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่ของดีอันเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดพิษณุโลกเราจึงนำชุดนี้มาเสนอในวันนี้กระสอบนำมาทำเป็นเสื้อและกางเกงขวดนึ่งข้าวเหนียวนำมาเป็นหางไก่ขนไก่จากไม้ปัดขนไก่มานำมาประดับตกแต่งตามชายเสื้อและกางเกงไม้กวาดดอกหญ้านำมาเป็นปลายหางไก่หงอนไก่และข้อเท้าไก่ค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลข4น้องปอยนางสาววันวิสาพดุงพันธ์จากการไฟฟ้าเขต1ภาคกลางอยุธยาครับ
ค่ะเธอให้คำจำกัดความสำหรับเธอว่าสาวยุคใหม่หัวใจ CSR ชุดที่ใส่ Go Green ชุดนี้ได้รับการออกแบบนะจาก Eco Design เป็นการออกแบบชุดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยใช้กระดาษสาซึ่งสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ สวยงามนะคะ เป็นความคิดของคนไฟฟ้าเลยจริงๆนะคะจากอยุธยาค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลข 5 น้องกิ๊กนางสุดารัตน์จิตโสพล จากสายงาน รองผู้ว่าการอำนวยการครับ
ค่ะ
สำนักงานใหญ่เรานี่เอง
แนวคิดของน้องเขาบอกว่าปัจจุบันโลกนี้เต็มไปด้วยมลภาวะทำให้เกิดโลกร้อนการรณรงค์เพื่อลดโลกร้อนทำได้หลายวิธีได้แก่การประหยัดพลังงานรักษาดุลของธรรมชาติดังนั้นการใช้ถุงผ้าแทนพลาสติกเมื่อใช้ไปนานๆถุงผ้าอาจจะลุกฉีกขาดไม่สามารถใช้ได้แต่ยังนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกนำมาตัดต่อและตัดเย็บเป็นชุดเพื่อสวมใส่ในงานต่างๆอย่างเช่นชุดที่เธอสวมใส่นี้ถือว่าสายงานอำนวยการร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมที่พวกเราทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบเพื่อสังคมของเราค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลข 6 น้องปาด นางสาวณัฐพรมุกสมบัติสายงานรองผู้ว่าการบัญชีและการเงินครับ
รู้สึกแม่ยกมาเยอะนะคะแนวคิดโลกสวยคิดบวกรักธรรมชาติคอนเซปต์คือร้อยเรียงพฤกษาตระการวิหกไพรเสื้อหมวกรองเท้าทำจากกระดาษนิตยสารเหลือใช้ 100% นำมาต่อกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกระโปรงทำมาจากกระดาษนิตยสารเหลือใช้นำมาพับเป็นนกนับพันตัวเย็บติดกันกับเศษผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว ขอร้องนะคะหนุ่มๆอย่าดีดนิ้วเรียกนกนะคะไม่งั้นน้องเขาแย่แน่ๆเลย
ลำดับต่อไปหมายเลข 7 น้องตาลนางสาวสุธีพรธีรังสวัสดิ์จากการไฟฟ้าเขต 3 ภาคเหนือลพบุรีครับ
เธอคนนี้มาด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมในชุดราตรีสั้นลดโลกร้อนสิ่งประดิษฐ์มาจากเปลือกข้าวโพดซึ่งคาดว่าคงใช้กันทั้งไร่ทีเดียว
ต้องบอกว่าลพบุรีมางานนี้จัดหนักจริงๆฮะ
จัดเต็ม นะคะลงทุนนะคะเผาไร่ข้าวโพดกันเป็นสิบสิบไร่เลย นี่ทิ้งหางตา รู้สึกท่านวงศ์สวัสดิ์จะกระดีกระดามากเป็นพิเศษขอท่านกมลชนก
ลำดับต่อไป
มากกว่า
หมายเลข 8 น้องอีฟนางสาววัสมนสารชุมจากสายงานจำหน่ายและบริการภาค 3 สำนักงานใหญ่เรานี่เองนะครับ
ค่ะ นี่
แต่อยู่ภาค
มาในชุดชื่อปอสาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะใช้กระดาษปอสา10
3
แผ่นแผ่นละ10 บาทเป็นเงิน100 บาท93 หลอดหลอดละ30 บาทเป็น90 บาทรวมค่าใช้จ่ายแพงมาก190 บาทค่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะแนวการคิดตรงนี้คือใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาดค่ะเราก็เลยใช้วัสดุที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนำมาแปรรูปให้มีมูลค่าสูงขึ้นด้วยนะคะบวกกับความสวยของน้องเขาแล้วเกิน190ทีเดียวค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลข 9 น้องขวัญนางสาวสิทธาสาคล้ายสิงห์ครับจากสายงานพัฒนาองค์กร
ต้องบอกว่าผู้ดูแลสาวงามท่านนี้อยู่ชมรมพุทธ เธอก็เลยสนับสนุนให้ใช้ฝากระป๋องเบียร์มาทำ <laughs> ประกอบไปด้วยเบียร์ไฮเนเก้นลีโอและสิงห์เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็กระดาษพลาสที่ทำเป็นหางนกยูงด้วยนะคะ สวยงามมากเลย
ทำเสร็จแล้วไปบริจาคทำขาเทียมได้
ไปบริจาคสามารถทำขาเทียมได้ด้วยนะคะ ชุดนี้ถ้าดูไปแล้ว เราเปรียบเสมือนแมงปอน้อยๆที่บินอยู่บนยอดหญ้าไร่ข้าวโพดเมื่อกี้นะคะ
ลำดับต่อไป
โอ้
หมายเลข 10น้องแพรวนางสาววันวรพันธ์พีระพัฒนาพงศ์จากการไฟฟ้าเขต 3นครราชสีมาภาคอีสานนี่เองนะครับขอ 3นะครับ
ค่ะ ชุดนี้นะคะ ชื่อชุดว่าชุดกระสอบตอบแทนโลกนำกระสอบซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยนำมารณรงค์ในการปลุกจิตสำนึก วัสดุกระสอบป่านเศษผ้าและลูกปัดงบประมาณ 88 บาทนะคะ
น้องแพรวอยู่การไฟฟ้าปากช่องนะครับ
กระเป๋าของเธอทำจากผักตบชวาสารค่ะ เพราะว่าว่างๆเธอก็ชอบตบคนโน้นตบคนนี้ด้วยสายตา เธอก็เลยนำผักตบมาเป็นอุปกรณ์ประกอบการแต่งกายเธอสวยงามมาก หมายเลข 10ที่ผ่านไป
ลำดับต่อไปหมายเลข 11น้องนุกนางสาวฉัตรวราลำไยนะครับจากการไฟฟ้าเขต 1ภาคเหนือเชียงใหม่ครับ
น้องนุกนะคะ ในคอนเซปต์ว่า The Angel of Recycle ความสง่างามล้ำค่าดุจนางฟ้าแห่งกลีบนะคะ แกบอกว่าขยะอาจแลดูไร้ค่า แต่ความงดงามดุจนางฟ้ายังสร้างมาถ้ากล้าคิดและลองทำนะคะ ด้วยชุดนางฟ้าของเธอ รูปแบบนะคะเป็นการผสมผสานจากสิ่งที่เหลือใช้ในสำนักงาน ที่เราก็เรียกกันว่าขยะมาทำให้ดูสวยงามได้นะคะ ประกอบไปด้วยแผ่นฟองน้ำกันกระแทก เส้นพลาสติกที่ใช้แล้ว แล้วก็ขวดน้ำพลาสติกค่ะนะคะหลากหลายมากเลย นางฟ้าจากเขตน.1น้องนุกนะคะคุณฉัตรวรานะคะ
ภาคเหนือเชียงใหม่นะครับ
นามสกุลแกลำไยน.1ก็เลยนำลำไยอบแห้งมาจำหน่ายด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ลำไยคนนี้
ลำดับต่อไปหมายเลข 12น้องตาวนางสาวพิชยกิจมีพยุงจากกฟต.1เพชรบุรีครับ
กฟต.1นะคะ ถ้าหากเราดูกันให้ดีๆนะคะ ชุดที่ใช้ประกอบเนี่ยน่าจะทำมาจาก ต้นอ้อยด้วยนะคะ แล้วก็ต้นตาล เพราะว่าเพชรบุรีเป็นดินแดนที่มีต้นอ้อยต้นตาล ถ้าจะสังเกตดีๆมีต้นจากด้วยนะคะ แต่เธอไม่จากเราไปไหนนะคะ วันนี้มาในชุดเหมือนไทยประยุกต์จริงๆเลย ประยุกต์มาแล้วสามารถ เอาสิ่งที่เหลือใช้นะคะจากธรรมชาติมาประดิษฐ์ได้สวยงามมากค่ะ ขอบคุณน้องตาวนะคะจาก
กฟต.1 เพชรบุรีนะครับ
กฟต .1 เพชรบุรี ซึ่งวันนี้นำอาหารพื้นบ้านมาจำหน่ายนะคะ
น้องอยู่ที่ฝ่ายปฏิบัติเครือข่ายต.1นะครับก็ส่งในนามกฟต.
ก็ ค่ะ น่ารักมากทีเดียว
1นะครับ ลำดับต่อไปหมายเลข 13 น้องแอม นางสาววริศราตันติกรวรกุลจากสายงานธุรกิจสารสนเทศและสื่อสารครับ
นะคอนเซ็ปต์ของชุดคือเน้นทำจากกระดาษ A4 ที่ใช้แล้ว เพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นการใช้กระดาษที่ต้องตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมเศษกระดาษต่างๆ เก็บมาจากบนโต๊ะเพื่อนๆค่ะ ไม่โต๊ะตัวเองเลยโต๊ะเพื่อนนะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์ทำจากกระดาษเหลือใช้ ค่าใช้จ่าย 0.00 บาท นั่นคือไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเลย
น้องแอมอยู่กองพัฒนากองฝ่ายสารสนเทศนะครับลำดับต่อไปหมายเลข 14 น้องนิด นางสาวนิตยาสังประสิทธิ์ครับ จากสายงานรองผู้ว่าการจำหน่ายบริการภาค 4 ครับ
คอนเซ็ปต์ของเธอนะคะ สาวน้อยตัวเล็กหน้าเก๋มั่นใจคล่องแคล่วนะคะ น่ารักสบายสไตล์จอสี่ค่ะ มากับชุดปาร์ตี้ reuse นะคะ design by MAT นำเสื้อผ้าเก่าวัสดุที่ไม่ใช้แล้วมาตกแต่งให้ดูกิ๊บเก๋ยูเรกากลายเป็นเสื้อผ้าชุดใหม่ที่อินเทรนด์ไม่ซ้ำแบบใคร โชว์ดือเล็กๆนะคะ โชว์ดือเล็กๆ
ลำดับต่อไปหมายเลข 15 น้องปอ นางสาวมัทนา บุญยรักษ์ครับ จาก การไฟฟ้าเขต 2 ภาคใต้นครศรีธรรมราชครับ
เธอผู้นี้มากับความสดใสของน้ำทะเล ชุดที่สวมใส่จะเป็นสีฟ้าแทนสีครามของน้ำทะเลที่สดใสสดชื่น และที่ใช้พลาสติกในการตัดเย็บและประดับด้วยหอยปลาเพื่อสื่อให้เห็นว่า ในความสวยงามทุกอย่างมักจะมีด้านที่ไม่สวยงามอยู่เสมอ คือเป็นขยะของสิ่งแวดล้อม หอยและสิ่งมีชีวิตต่างๆ แทนสิ่งมีชีวิตในทะเลและพลาสติกแทนสิ่งที่เป็นขยะ จะเห็นว่าสิ่งที่สวยงามต้องอยู่กับขยะต่างๆ สร้างความอึดอัดเสียหายแก่ท้องทะเล ดังนั้นพวกเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ค่ะ คงไม่มีใครอยากจะมาเก็บหอยบนตัวน้องนะคะ
น้องปออยู่การไฟฟ้าจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
อบต2นครศรีธรรมราช
อยู่ป่าตองเลยนะคะ
ลำดับต่อไปหมายเลข 16 น้องอุ๊นางสาวจิรวรรณเจษฎาพิศักดิ์ครับ จากการไฟฟ้าเขต2ภาคกลางชลบุรี
ค่ะ น้องอุ๊นะคะ มาด้วยชุดที่เปรียบเสมือนเป็นนกยูงที่สวยงามนะรำแคนมาเลยนะคะ ดูไปนี่ก็ ว่าวิวมากเลยนะคะเนี่ยดีที่น้องก็ใส่ ชุดหนาเนี่ยยังเห็นต้องใจเลยนะคะค่ะสวยงามมากเลยนะคะขนนกยูงที่ประดับเธอใช้อุปกรณ์ที่เหลือใช้นะคะเป็นที่เป็นเหมือนเราเรียกว่าขยะเนี่ยมาตัดเป็นชุดค่ะ สวยงามมากค่ะ
น้องน้องอูอยู่การไฟฟ้าบางแสนนะครับลำดับสุดท้าย หมายเลข 17 น้องมุยนางสาวศิรประภาบุญประกอบลาภครับ จากการไฟฟ้า เขต1ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุดรธานีครับ
ค่ะ ถ้าจะดูกันดีๆนะคะ เราจะพบว่าชุดนี้เหมือนเป็นชุดราตรีเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเธอใช้กระดาษเย็บทั้งตัวเลยค่ะ ผู้ที่ทำชุดนี้บอกว่าเย็บด้วยมือด้วยนะคะ ใช้ด้ายของสามีที่ซื้อมาไม่ได้ใช้เงินของตัวเองเลย กระดาษก็เป็นกระดาษรีไซเคิลที่ใช้จากการพิมพ์บิลนะคะ แล้วก็มาเย็บนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเย็บทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ ออกมาเป็นชุดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะตบมือให้กับหมายเลข17น้องหมูอีกสักครั้งนะคะ โอ้
โอ้เป็นไงฮะ
ผ่านไปแล้ว
เห็น
17 คน
ครับผ่านไป 17 คนกรรมการตอนนี้ยัง